วัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ เช่นเคยครับ I am teacher ครับกับครูบอล นะครับ วันนี้ผมมีตัว แบตเตอรี่นะครับมา พูดกันนะครับ แล้วก็มารีวิวให้ชมนะครับ พอดีชุดนี้ลูกค้าสั่งนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการส่งนะครับ ก็ชุดนี้ไม่พูดเยอะนะครับ เป็นชุดแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับ เป็นลิเธียมไอออน นะครับของยี่ห้อ Samsung SDI นะครับ จะเห็นกล่องอยู่นะครับ เป็น background อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Samsung SDI นะครับ เป็นลิเธียมไอออนนะครับ เอ็น เอ็ม ซี นะฮะ ตัวนี้ made in Korea นะครับ มาดูที่ตัวเซลล์กันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงตัวที่เราประกอบกันนะครับ ตัวเซลล์เนี่ยนะครับ ก็ มีการ spot มาจากโรงงานเลยนะครับ spot ด้วยแผ่นนิกเกิลนะครับ ก็ค่อนข้าง หนาเลยนะครับนำไฟฟ้าได้อย่างดีนะครับ ขนาด เจ็ด เอส นะครับ หนึ่งโมดูลเนี่ยจะขนาด เจ็ด เอส อยู่ที่ เก้าสิบสี่ แอมป์นะครับ แต่ test จริงก็ทะลุร้อยนะครับ มี ร้อยหก นะครับ ร้อยหก ร้อยห้า เนี่ยนะครับ ที่ที่ได้ test ไปนะครับ ก็ผมตีเป็นเลขกลมๆคือ ร้อย แอมป์นะครับ ตัวนี้ นะตัวนี้ก็นี่เลยนะครับ made in Korea นะครับ Lithium Ion Battery แบรนด์ Samsung นะครับ มี Data Sheet มีสเปคให้ดูนะครับ cycle ค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็การดึงการชาร์จ discharge นี่ทำงานได้ดีมากเลยนะครับ ทีนี้มาดู ในส่วนที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าอุปกรณ์ที่ ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ ล้วนมีความสำคัญนะฮะอยู่ที่การเลือกใช้ อย่างชุดนี้ลูกค้าสั่งไปก็สั่งไปเฉพาะแบตเตอรี่ครับ ลูกค้ามีอินเวอร์เตอร์มีระบบชาร์จอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะใส่เจ้าตัวนี้ไปเลยนะครับ Active Balance ไอ Active Balance สองตัวนี้นะครับ แล้วก็ บี เอ็ม เอส นะครับ อันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ smart นะ แบตอยู่ในกล่องนี้นะครับ มีทั้งหมด สอง โมดูลนะครับ ก็ทำเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อย แอมป์ นะครับ ลักษณะการต่ออันนี้บอกเป็นแนวทางเลยนะครับ ลักษณะการต่อก็คือ จะใช้ Beam อ่า Active Balance สอง ตัว บี เอ็ม เอส หนึ่ง ตัว นะครับ บี เอ็ม เอส ผมจะทำงานก็คือต่อชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งผมจะไม่ต่อ นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยผมได้ test ค่อนข้างชัวร์แล้ว นะครับ ก็โวลต์นี่ไม่ต่างเลยนะครับ ดังนั้นเราจะเอาไปเช็คนะครับ แล้วก็อีกเซลล์หนึ่งอ่ะ อีกโมดูลหนึ่งเนี่ยผมก็จะมาขนานเข้านะครับ แล้วก็ออกหลัง บี เอ็ม เอส เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ผมทำใช้เองนะครับ พร้อมอุปกรณ์ที่ คุยกับลูกค้าก่อนนะครับ ว่าลูกค้าคุมแรงดันชาร์จต่างๆได้นะครับ คุมกระแสได้ ผมก็จะไม่ใส่ตัว บี เอ็ม เอส นะครับ เพราะว่า บี เอ็ม เอส นี่ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้า บี เอ็ม เอส ตัด อินเวอร์เตอร์ไม่รู้จักแบตนะครับ ก็จบพังเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราคุมนะครับ ให้มันจบที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัว บี เอ็ม เอส เนี่ยครับ เป็นชั้นที่สองนะครับ ที่จะคอยป้องกันนะครับ เลือกใช้ให้ถูกวิธี นะครับ สเปคนี้อย่างที่บอกครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อย แอมป์ครับ Samsung SDI นะครับ น Nominal voltage นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าจุดเก้า นะครับ ก็คือเอาแรงดันนะครับ สามจุดเจ็ด เนี่ยคูณเจ็ดได้เลยนะครับ เป็นแรงดันพื้นฐานนะครับ แรงดันชาร์จนะครับ ผมให้ชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด โวลต์นะครับ หรือจะ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้ นะครับ เหตุผลที่ว่าให้ชาร์จ ยี่สิบแปดจุดแปด นะครับ ก็จะตกเซลล์ละประมาณ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง โวลต์นะครับ ก็ตามสเปคเลยนะครับ เราจะไม่ชาร์จเต็มนะครับ ชาร์จเต็มอยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับ เราจะไม่ชาร์จเต็ม ชาร์จเต็ม สี่จุดสอง มันจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ กว่าโวลต์นะครับ ก็ชาร์จแค่นั้นพอ floating charge นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ต่ำตัดผมแนะนำที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็จริงๆ ใช้จริงๆก็หลายคนนะครับ ก็เอาไปเลือกใช้กันเองนะครับ ว่าเราจะตัดที่ไหน แต่ผมแนะนำที่เท่านี้เป็นค่ามาตรฐาน ที่ผมได้ทำการทดลองมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ สักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ชุดนี้นะก็ ราคาด้วยนะครับ คลิปที่ดีต้องมีราคานะครับ ใครที่ฟังจบก็ยินดีด้วยนะครับ คุณทราบราคาจากทางผมเรียบร้อยแล้วก็รายละเอียดต่างๆแล้ว ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ใช้ไฟได้ทั้งหมด นะครับ ใช้ไฟได้ทั้งหมดนะครับ วิธีการคิดครับง่ายๆครับ ยี่สิบสี่คูณสองร้อยครับ จะได้ไฟทั้งหมดประมาณ สี่พันแปดร้อย วัตต์นะครับ ก็ตีไปเลยนะครับ ที่ ห้า กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า ห้าพัน วัตต์นั่นเอง นะครับ ส่วนใครจะไปดึงให้มันต่ำมันสูงอะไรก็ให้มันเหมาะสมนะครับ ก็พยายามรักษาสภาพแบตเตอรี่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ตามสเปคโรงงานเลย นะครับ โอเคละ มาพูดถึงในส่วนของราคา นะครับ ก็ ถ้าท่านใดยังไม่ไม่ได้กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดไว้ก่อนเลยนะครับ จะได้ทราบราคานะครับ หยอกๆกันไป ราคานะครับ ทั้งชุดนี้นะครับ อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทพร้อมส่ง นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็ถูกแพ็คลงในกล่องไม้แบบนี้เลยนะครับ เดินสายด้วยสายขนาด หก เอ ดับเบิลยู จี นะครับ สายซิลิโคนทนความร้อนได้ดีนะครับ ผ่าน terminal ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ตรงนี้ต่อไปใช้งานได้เลยขั้วบวกขั้วลบ นะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ ก็พิจารณากันได้นะครับว่า วิธีจะเลือกซื้อเนี่ยมันแพงมันถูกดูที่อะไร ดูที่บริการดูที่คำแนะนำหรือว่าดูที่ราคาถูกนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้ให้ตัดสินใจกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็อย่างที่บอกครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ ผมขายทางเดียวก็คือทาง เบอร์โทรนะครับ โทรมา add ไลน์มาก็ได้นะครับ ทางนี้เลย ผมไม่ได้ลง ผมไม่เคยลงนะครับ พวกอุปกรณ์พวกนี้ผ่านทาง Shopee Lazada นะครับ Facebook ผมก็ไม่เคยลงนะครับ ผมจะลงช่องทางเดียวเลยคือ YouTube แล้วก็ลูกค้าโทรมาตามเบอร์โทรนะครับ หรือแชทไลน์มาได้นะครับ ที่เบอร์โทรเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก หก นะครับ โทรมาเลยครับ ครูบอลครับ ถ้าโทรสองสายไม่รับครับ รอโทรตอนเย็นนะครับ ผมอาจจะติดประชุม หรือว่าอาจจะติดสอนติดอะไรอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ